สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เพื่อนพ้องน้องพี่สุผู้สุคนนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับไอดินถิ่นอีสานนะครับ คือเก่านะครับ เลาะฮั้วเลาะสวนนะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่ง หอยเชอรี่นะครับ ว่าสิไปหา อาหารมามาให้หอยเชอรี่นะครับ มื้อนี้เลยมาตรวจเบิ่งบ่อหอยเชอรี่นะครับ ว่าอาหารเพิ่นยังบ่นะครับเป็นผักเป็นหญ้าเลยนะครับ อาหารที่เพิ่นกิน ที่หอยเชอรี่กินนะครับ ก็ยังมีแต่ว่าก็บ่หลายนะครับ มื้อนี้ก็ ว่าสิ ไปหาอาหารมาไว้ให้หอยเชอรี่กินนะครับ มาเลี้ยงหอยนะครับ มื้อนี้จะไปเอาแหนนะครับเอาจอกเอาแหนอยู่ห้วยนั่นแหละครับอยู่ห้วยอยู่แม่น้ำ ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ นี่อุปกรณ์นะครับ พร้อมที่จะไปเอาแหนนะครับสาหร่ายหางกระรอกนะครับ อยู่ตามห้วยตาม แม่น้ำนะครับ มีถังกับ ขาดนะครับ เอาละครับไปครับมาเนี่ยออกเดินทางนะครับ พร้อมอุปกรณ์นะครับ ขาดกับคู่ถังนะครับ นะครับ ออกไปจากบ้านก็บ่ไกลนะครับประมาณ สองร้อย สองร้อยเมตรนะครับ จากบ้านไปนะครับ ก็สิไป เอาเอาแหนนะครับมันเอาแหน หรือสาหร่ายหางกระรอกล่ะครับ มันกินดีครับ ก็ผ่านนะครับผ่าน ไปตามทางเดินน้อยๆนะครับผ่านป่าหญ้าทุ่งหญ้าไปนะครับ อยู่แถวแถววัดนะครับผมอยู่แถวแถววัด ท้ายๆวัดนะครับ นะครับย่างไปใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึง ห้วยแล้วนะครับ ห้วยก็บ่อยู่ไกลนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านห่างจากบ้านไปประมาณ สองร้อยเมตรนะครับมาถึงห้วยแล้วนะครับ น้ำทั้งหลายนะครับน้ำใสเลยนะครับ แต่ฟังก็สั้นๆแน่นะครับ มื้อนี้พา พี่น้องนะครับ มาเอา แหนนำกันนะครับแหนไปให้ หอยเชอรี่ พันธุ์สีทองกินนะครับมันมักนะครับ พวกแหนพวกกัน หญ้าในน้ำนะครับหญ้า หางม้าครับหรือหญ้าหยังผมก็บ่ค่อยรู้จักชื่อปานใดนะครับ หอยเชอรี่มันจะมักกินนะครับ นะครับอยู่นำฝั่งห้วยนะครับนี่ครับแหนนะครับ เดี๋ยวลงไปหลายนะครับ นะครับเตรียมมานะครับ อุปกรณ์ที่จะเอานะครับนี่ครับแหนครับ เดี๋ยวลงไปเห็น นะครับนะ เป็นเป็นเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่นะครับ เป็นพุ่มของแหนนะครับมันเกิดเกิดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ ว่าแล้วก็ลงไปเอานะครับอันนี้ ลงไปจัดการ กวาดเอาเลยนะครับเอาคาดกวาดเอาเลยนะครับ แหนหลายนะครับ ช่วงนี้แหนหลายนะครับช่วงหนาหนาแล้งนะครับ แหนเพิ่นจะ กำลังเกิดกำลังอ่อนๆงามๆเลยนะครับ นะครับผม ใส่คาดกวาดเอานะครับ กวาดเอา เมื่อนี้ก็ว่าจะเอาว่าจะเอาไปจัก ถังหนึ่งเต็มๆเนี่ยครับถังดับเนี่ยนะครับ เต็มๆเนี่ยนะครับ น้ำลึกนะครับ ห้วยนี่แม่น้ำนะครับแม่น้ำฮี่นะครับ แม่น้ำฮี่นะครับ อยู่แถวบ้านผมนะครับ แถวโป่งไฮเซกานะครับอำเภอเซกานะครับ ตำบลโป่งไฮอำเภอเซกานะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ แถวบ้านนะครับ ถึงจะเป็นนาแล้งนะครับเดือนห้าก็ น้ำท่ายัง เต็มนะครับ ยังเต็มฝั่งอยู่นะครับ ครับกวาดเอาแบบนี้แหละครับกวาดเอา กระสายน้ำสายนี้นะครับเป็นสายน้ำเลี้ยง ชุมชนนะครับ ตำบลปงไห้เฮานะครับ แม่น้ำฮี่นะครับ หรือห้วยฮี่นะครับลำน้ำฮี่ นะครับ ใส่อุปโภคบริโภคนะครับ ใส่อาบกันอยู่นี่นะครับเป็นการ สูบขึ้นไปเป็นน้ำประปากลั่นกรองมานะครับ ให้ ชุมชนได้ได้ใช้นะครับ การแม่น้ำสายนี้นะครับ แม่น้ำสายนี้จะไหลลง สงครามนะครับ ลงแม่น้ำสงครามนะครับ หลังจากนั้นนะครับแม่น้ำสงครามก็จะไหลลง สู่แม่น้ำโขงต่อไปนะครับ นะครับ ทั้ง พ่อใหญ่พ่อตาเพิ่นก็ มาหาอยากหากินด้วยกันนะครับเพิ่น พายเรือมานะครับ เพิ่นมาใส่ตุ่มกุ้งนะครับ ใส่ตุ่มกุ้ง มายามตุ่มกุ้งนะครับ ก็ได้คุยกันนะครับ พ่อใหญ่เพิ่นมายามตุ่มกุ้งมันใส่ตุ่มกุ้งไว้แต่ เมื่อวานนี่นะครับ มาตอนเช้าก็เลยมายามนะครับ ก็จะเอาไปหลายพอสมควรนะครับจะเอาให้เต็มคู่ถังนะครับให้ยัดไปเลยนะครับ กินดีนะครับ พวกแหนพวกนี้นะครับ พวกแหนพวกสาหร่ายนี่หอยเชอรี่เขาจะกินดีนะครับ เพราะไปคู่ถังดำหนึ่งนี่บ่อ บ่อนั้นก็คือกินแค่มื้อเดียวนะครับ เบิดนะครับ หลังจากนั้นก็มาเอาใหม่นะครับ พวกแหนพวกสาหร่ายนี่ก็หลายนะครับ ตามริมนะครับ ตามริมตลิ่งห้วยเฮานี่ครับ หลายนะครับกำลังเกิดกันกำลังงามนะครับกำลังอ่อนๆนะครับ ทั้งพ่อตาเพิ่นก็ยามตุ่มกุ้งเพิ่นไปนะครับพายเรือไปยามหลังไม้ต่อไปนะครับบ่ต้องไปซื้ออาหารอย่างอื่นให้กินให้เสียเงินนะครับ เอาแบบนี้แหละครับไปให้กินนะครับหอยเชอรี่นะครับ กินอาหารแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับผักก็บ่ต้องไปซื้อตามท้องตลาดนะครับเพิ่นว่าถ้าซื้อตามท้องตลาดมาให้หอยเชอรี่กินบางทีเฮ็ดให้หอยเชอรี่เราตายได้นะครับ เพราะว่าผักตามท้องตลาดเพิ่นจะมีสารเคมีนะครับ เพิ่นจะฉีดอ่าสารกันกันบูดนะครับ กันเหี่ยวกันเฉานั่นแหละครับพอเรามาให้หอยเชอรี่แล้วเรากินนะครับ หอยเชอรี่เราก็จะจะตายได้นะครับเนาะเราเอาจอกแหนตามธรรมชาติผักตามธรรมชาตินี่ให้กินดีกว่านะครับหอยเชอรี่เราก็กินดีพร้อมแล้วก็บ่มีผลข้างเคียงบ่เฮ็ดให้ตายนะครับ เพราะว่าบ่มีสารเคมีนะครับ ตามจอกตามแหนหรือเป็นผักตำลึงผักตำนิลนะครับ หรือใบชูรสนะครับ หรือใบมะกอนะครับ ใบมะละกอใบบักหุ่งเรานะครับก็กินดีคือกันนะครับ เป็นมันสำปะหลังก็กินดีคือกันนะครับ ใบมันสำปะหลังก็กินได้คือกันนะครับ กินได้หลายอย่างนะครับ หอยเพิ่นเพิ่นกินได้แทบทุกอย่างนะครับ พวกหญ้าก็กินนะครับครับมีตลอดนะครับ พวกแหนจะมีไปตามริมน้ำนะครับ ฝั่งน้ำฝั่งห้วยน้ำช่วงน้ำตื้นๆนะครับน้ำประมาณหัวเข่าประมาณเอวนะครับแหนจะเกิดตามช่วงน้ำตื้นๆนะครับนะครับหลังจากนั้นผมก็จะเก็บใส่ถังแล้วนะครับพอแล้วนะครับ เก็บใส่ถังนะครับ เก็บใส่ถังแล้วก็จะได้กลับเอาไปให้หอยกินนะครับ นี่ก็มาผู้เดียวนะครับมาผู้เดียว ตั้งกล้องไว้ถ่ายเอานะครับ มีผู้บ่มีมือกล้องบ่มีตากล้องมาถ่ายให้นะครับ ก็ตั้งกล้องถ่ายเอานะครับตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่ายเอานะครับ ก็จะเบิ่ง ยากแน่นะครับ เพราะว่า ถ่ายผู้เดียวนะครับมาคนเดียวนะครับ จะเต็มถังนะครับเต็มถังผมก็จะ กลับนะครับ กลับบ้านนะครับ เพื่อจะได้ไปเอาไปหอยนะครับ ครับเต็มถังพอดีนะครับเต็มถังพอดี นะครับผมก็จะเอาหญ้าพวกนี้นะครับไปหอยกินน้ำนี่มันก็กินดีให้กันนะครับ หญ้าที่อยู่ในห้วยนะครับในห้วยในแม่น้ำนะครับ หญ้ายังเป็นเอิ่นคล้ายๆหญ้า คล้ายๆหางม้านะครับผมก็เลย เอิ่นว่าหญ้าหางม้านะครับ แต่คนอื่นจะเอิ่นว่าหยังผมก็บ่รู้จักคือกันนะครับ แต่ผมเห็นมันคล้ายๆหางม้าผมก็เลยเอิ่นว่าหญ้าหางม้านะครับ หอยก็มักกินคือกันนะครับนะครับ สายน้ำลำห้วยนะครับยาวไปไกลนะครับ ไหลตก แม่น้ำสงครามนะครับ พ่อตากำลังยามกุ้งนะครับยามตุ้มตุ้มกุ้งนะครับ ได้แล้วผมก็จะกลับนะครับบัดนี้ จะเดินทางกลับนะครับ เพื่อจะนำ พวกแหนพวก หญ้านี่นะครับไปให้หอยเชอรี่นะครับ ที่อยู่ในบ่อที่เลี้ยงไว้นะครับ เดินทางกลับบ้านครับบัดนี้ครับได้แล้วนะครับ เต็มถังเลยครับล้นถังเลยนะครับ เดินทางกลับบ้านนำกันครับบัดนี้ กลับมาก็ใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับ บ่ไกลนะครับประมาณสองร้อยเมตรนะครับ จากบ้านไปหา ห้วยนะครับไปหาห้วยฮี่นะครับ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ บ่ไกล ครับมาถึงนะครับ นำขาดนำ นำขาดไปเก็บไว้นะครับ จะได้ เอา แนวจอกไปให้หอยเชอรี่นะครับ บัดนี้นะครับ จะไปให้บ่อบ่อใหญ่ก่อนนะครับ ตรงป่าสีน้ำเงินมุ่งอยู่นะครับ จะไปบ่อนี้บ่อนี้นะครับบ่อใหญ่นะครับ ก่อน มาถึงแล้วก็โยนให้เลยนะครับโยนให้เลย โยนไปให้เพิ่นเลยนะครับเดี๋ยวมากินเองนะครับ ได้อาหารแล้วมันก็จะมาพากันมากินเองนะครับ ไข่กำลังไข่นะครับที่ผมปักไม้ไว้เป็น ปักไม้ไว้เป็นจุ่มเป็นจุ่มไว้นะครับไว้เป็นไข่นะครับ ปักหลักไว้นะครับ โยนไปเลยนะครับเป็นแหนไปยังโยนให้ทั่วๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็พากันมา จับมากินเองนะครับ ตัวน้อยตัวใหญ่จะพากันมากินเองนะครับ นะครับ หาง่ายๆนะครับอาหารหอยเชอรี่นะครับ บ่ต้องไปลงทุนซื้อผักซื้อหยังนะครับหาผักพื้นบ้านเรานะจอกแหนนะครับ ครับเหลือนี่ผมก็จะให้บ่อน้อยไปให้บ่อน้อยบ่ออนุบาลนะครับที่อยู่ในบ่อ ซีเมนต์นะครับผมก็จะเอาไปให้ บ่ออนุบาลนะครับ ที่เหลือ นะครับก็จะเดินทางไป ให้อาหารบ่ออนุบาลนะครับนะครับบ่อซีเมนต์ตัวนี้นะครับ บ่อวงกลมนะครับ จะเป็นหอยน้อยนะครับ ที่ผมอนุเลี้ยงอนุบาลไว้นะครับ รอให้เป็นตัวใหญ่จักหน่อยจั่งจะ เอาไปลงกระสังนะครับ ไปลงบ่อใหญ่นะครับ ว่าจะเอาเป็นกระสังบกมานะครับบัดนี้ คือสิได้สั่งซื้อกระสังบกนะครับ มาเพื่อจะนำหอยชุดนี้ลงไปนะครับ บ่อนี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับ บ่ออนุบาลลูกหอยนะครับ กินดีคือกันนะครับหอยน้อยก็ มักคือกันนะครับเป็นพวกแหนนี่ครับ เป็นแหนนี่มักมักมักหลายนะครับเอาลงให้แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะ พากลับมาเบิ่งช่วงที่เพิ่นขึ้นมากินนะครับ ประมาณสาม ยี่สิบนาทีนะครับหรือสามสิบนาทีผ่านไปนะครับยี่สิบนาทีผ่านไปเดี๋ยวเพิ่นก็จะมากินนะครับนี่ กลับมาเบิ่งนะครับจะพากันมารุมกินเลยนะครับ เต็มนะครับ ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ มารุมกินเลยนะครับอยู่ในบ่ออนุบาลนี่ครับ เต็มเลยแหละครับ มื้อเดียวนะครับ เบิดนะครับนี่ กินเก่งนะครับ ช่วงนี้ลูกหอยเนี่ย ตัวน้อยยังกิน ยิ่งกินเก่งนะครับ ยิ่งตัวน้อยยิ่งกินเก่งนะครับ กินเก่งเพราะว่าเพิ่นจะได้ เร่งการเจริญเติบโตเพิ่นให้เป็นตัวใหญ่เด้นะครับ นะครับมันจะพาไปย่างไปเบิ่งบ่อใหญ่นะครับอันนี้บ่อใหญ่บ่อ บ่อใหญ่ก็ กำลังกินให้กันนะครับยี่สิบ นาทียี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ หลังจากที่ผม โยน แหนโยนสาหร่ายลงไปให้กินนะครับ กลับมาเบิ่งอยู่บ่อใหญ่นะครับ ว่าเพิ่นขึ้นมากินบ่นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับ ครับกำลังขึ้นมานะครับ มาจับกินนะครับ จับกินลุ่มกินเลยนะครับ สังเกตนะครับ เหลืองๆนะครับหอยเชอรี่นะครับ จับอยู่จอกอยู่แหนนะครับ ครับเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะครับ กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ อาหารถืกปากไปนะครับ ของมัก นะครับ จับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะครับ เพื่อไม่กินอาหารนะครับ กินแหนกินสาหร่ายหางกระรอกนะครับ ที่นำมาจาก ห้วยจาก หนองจากแม่น้ำนะครับ เพิ่นก็พากันมากินนะครับ เต็มนะครับ กินละกินดีนะครับ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ไอดินถิ่นอีสานก็ คือสิขอลา พี่น้อง ไป เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้าค่อยพบพ้อกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ